เห็นแล้ว
เอามันเป็นไอ้ยี่ใบ
เฮ้ยเราดูก่อนว่าไม่ชัด
ไหนลองทำซูมเข้าไป เออแล้วอะไรอันเนี้ยอันนี้ต้องทำใหม่ใช่ไหมเพราะมันไม่
โอเค
โอเคเย่
แสงนิดนึงขอแสงนิดนึง
เดี๋ยวตรงเดี๋ยวเขาทำให้ ใจเย็นๆ ไหนเซลล์ปากใบเซลล์อะไรอ่ะ
มึงอันนี้นิ่งก่อน
อธิบายว่าทำอะไรอยู่
นี่ก็อยู่ในรายการ Biology Show ครับผม ก็พิธีกรคนเดิมครับหล่อ
แนะนำสมาชิก
คนเดิมครับ เอ็ม ซี แมคโดนัลด์ครับผม
เราขึ้นอีก
อ่าครับ
เป็นนี่
ก็อยู่ในการทำสไลด์นะ ยุ่งยาก เอ่อ
ไม่บอกหน่อยว่ากูใครคนทำอะไร
คนทำสไลด์ครับก็เป็นคนดัง
ก็บรรยากาศรอบนอกก็สวยงามครับผม ก็ทุกคนก็ ช่วยกันทำงานนะ
มีใบอีกไหมอ่ะมีใบมีใบอีกไหมอ่ะ
ไม่มีต้มสมันแล้วเมื่อคืน ต้มสมันแล้ว
อ๋อผมก็พอรู้อยู่ครับ เสร็จแล้วยังครับ
แล้วครับ เสร็จแล้วครับสไลด์
ครับเราก็จะดูชัดครับตอนนี้ กล้องจะโฟกัสก่อน นี่ สวยครับ โอ้โห เสร็จแล้วครับสไลด์เรานำไปส่งได้เลย
นี่สวยไหน
ไปส่งแล้วไปส่งแล้วครับ
ในสไลด์เราแล้วอ่ะ
เนี่ย
ลองหานี่ดูดิเจอไหม
เจอเจอเจอ
เอาขิงใส่ตัวดิ เริ่มหายแล้ว ขิงใส่หรอ
ในสไลด์เราแล้ว
เนี่ยอยู่ที่บนเนี่ย ริมริม
มาลงมาคือโป้อะ
มาเลย เหลือกัน
ดูสิปรับไหมนะ แม่งเก็บกับรถพายอีกแล้ว แม่งชีวิตกู ว้าวสวยเลย กูโดนตายแล้ว ไม่มีเสียปรับไปเลย ชิบหาย ตายดี
มันม้วนอยู่
เอาไปมีดมาตัดให้หน่อยเร็ว แม่มากด้วย ไม่ใช่หัวหอมนะเธอ
อ่าได้แล้ว
ตัดให้หน่อยเร็ว อุ้ย อย่าตัดที่ตรงนั้นเลย ตัดอีกตัดอีก <laughs> อย่าไปตัดที่ตรงนู้นมันแหละ
ตัดยากตาย
อีกข้างหนึ่ง ตาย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  ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปในนี้เลยทั้งนั้นไม่ต้องตัดแล้ว ไอ้มาด้วย
โยไม่รู้เรื่อง
นี่มาเลยทำไมนี้นะมาเลยไม่เห็นน้ำเลย
นี่จะปักไปกับตัวแล้ว นี่ทุกอย่างยังไม่ได้ปักไป เดี๋ยวดูดิอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเลยจะบอกไปไหม
ไม่ไม่เจอเดียวเราไม่เจอเดียวแบบไปเมื่อกี้
อ่ะเจ็บขี้ยัง
อ๋อทรมานเดี๋ยวบ่าวไปขี้ซะ
แล้วกูเจ็บขี้พ่อไปโรงพยาบาลมาเลย
ไปขี้ถูกแล้วเลย
เฮ้ยเจ็บขี้ยังไงเดี๋ยวกู ขออนุญาตวะ
เอาว่ะ แต่กูไม่อันนะเว้ย
ไม่ไหวแล้ว
นี่ของตรงไม่แน่ใจว่า ต้นยังทำของต้นอยู่ไหมนี่เขาจะได้ดึงออกดูของเขา ดูของต้นแล้วกันทั้งนั้น ทำไมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ออดออด ออดแอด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  จะห่วงจะรับคอยดูแล คอย take care
ต้นทำอีกไหมนี่
นี่ไปไหนกัน เอาไปไหนเอาไปไหนเอาเอาไปไหนแกเข้าดู แล้วเสร็จไหม
อ้าวแล้วเกมหรือทำเองกันนี่เหรอที่เขายัง
ไม่ได้มันลดลงก็จะได้สอบอะไรให้อยู่ น้องซีซ่าหลุด ถูกไหมซีซ่า
ที่ว่าดูทำแล้วมันไม่
เอ้ยกูเสร็จแล้ว ไม่ต้องถ่ายแล้วตอนดู